แค่นั้นแหละ เออย้ายไปหมดเลยหรือเปล่า ก็ว่ากันไปนะครับเออ แต่แอดก็ คือแปลกใจนิดหน่อยไง แปลกใจนิดหน่อยว่าเอ้า เห็นว่าทำบุญกันอยู่ช่วงเช้าใช่ไหมทำบุญอยู่ที่นู่น <coughs> คือ คือถ้าทำอยู่ที่นี่เราก็มาแต่คราวนี้เขาย้ายบริษัทไปแล้วไงเขาก็ไปทำที่นู่นก็ถูกแล้วล่ะ อืมแต่ถ้าอยู่ที่นี่เราก็ไปร่วมกับเขานะ ถ้าอยู่ที่นี่ก็ไปร่วมอยู่เพราะว่าปีก่อนๆก็ไปร่วมอยู่ อืมไปร่วม แต่พอปัจจุบันเนี้ยก็เข้าไปทำที่นู่นก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ก็ได้ข่าวนะครับ เอฟ ซี นะครับว่า อ่า <coughs> ได้ข่าวนะครับเจ้าแม่นะครับได้ข่าวว่าบ่นนะครับว่า อ่าบ่นว่า เอ่อแพงนะครับ <laughs> เขาเพิ่งรู้เหรอเออเขาเพิ่งรู้ว่าราคาน่ะมันแพงถูกไหม เขาเพิ่งรู้เหรอว่ามันแพงนะครับเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราถ้าเราสนใจนะเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยเราจะรู้ว่า อะไรราคายังไงเป็นยังไงแบบไหนใช่ไหมเราก็ต้องรู้กันก่อน เออ เพราะว่าเขาทำอยู่ที่นี่นะ ทำเรื่องทำราวอยู่ที่นี่มันเยอะ เออ มันเยอะพูดง่ายๆนะครับอืม อ๋อเขาทำแบบเรียบง่ายโอเคเข้าใจนะครับเข้าใจนะครับเออ ก็เห็นก็เห็นไอ้แม่นอกไส้มันเล่นงานอยู่นะครับมันบอกว่าไม่มีใครไปเลยมันว่างั้นเออ ทำแบบเงียบเงียบสงบมันบอกว่าสู้ทางนู้นไม่ได้มันว่างั้น <laughs> มันเอามาเปรียบเทียบเลยนะเออเปรียบเทียบอยู่ที่ พิษโลกนะเอาไปเปรียบเทียบตรงนู้นเลยนะ เออเห็นไหมมันเอาไปเปรียบว่านู้นยิ่งใหญ่มากมันว่าอย่างนั้นเลย มันพูดเหมือนจะให้เขาทะเลาะกันอะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ไปหลวมตัวหรอก เอฟ ซี เขาไม่ไปหลวมตัวแล้วก็ไม่สนใจหรอกเขาจะทำของเขาอยู่นั้นมันก็ไม่ได้เปรียวอะไรกับมันถูกไหมล่ะ เออมันก็เอาไปเปรียบเทียบให้เห็นว่านี่ไงต่างกันมากอย่างงู้นอย่างนี้ เห็นไหม เออมันบอกว่าคนนู้นกลับไม่มาคนนี้ไม่มาเอ้าทำไมเขามีธุระเขาก็ไม่มา เออถ้า ถ้าไม่มีธุระเขาคงไปนะครับ มันก็ไม่เกี่ยวกับมันใช่ไหม ถ่ายอยู่ใช่ไหม <laughs> อ๋อไปอยู่ที่นู่นใช่ไหมเออมันก็แสบเหมือนกันนะ เออมันไปดู เอฟ ซี นะมันไปดูมันไปส่องดูเออมันก็แสบมันไปส่องดู เออไปดูที่มันถึงรู้ไง เออ น้องแอนยังอยู่ที่นี่ค่ะใช่ไหม ใช่อ่าถ้าเป็นแอดมินนะ แอดมินเขาก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ แอดมินเขา ใช่ ออกของแพงแต่คุณภาพต่ำล่ะ <laughs> ก็ เอฟ ซี จำได้ไหม ตอนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องเขาอะลูกน้องก็ยังบ่นว่าโอ้โหราคามันต่างกันเยอะเลยเห็นไหม อ่าตอนนั้นนะ เอฟ ซี ก็รู้ถ้า เอฟ ซี ดูดูตลอดนะรูดยาวๆนะ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นว่ามันเปรียบเทียบราคาได้ เออขนาดขนาดลูกน้องเขาเขายังคิดแพงเลยนับภาษาอะไร ข้างนอกแบบเนี้ย จริงๆอ่ะคุคงจะเปลี่ยนคนใหม่เลยแอดว่า เอาขานี้มา ไม่มีประโยชน์หรอกเอาจริง อืมกดให้แล้วจากอยุธยาขอบคุณมากครับผม ใช่เขายังอยู่ที่นี่อยู่แล้วอืมเขาก็ยังอยู่ เขาบอกว่าถ้าถ้าย้ายเขาคงไม่ย้ายไปหรอก อืมเขาก็พูดอยู่เขาคงไม่ย้ายไป อืม เขาก็ยังอยู่ที่นี่ เพราะว่าถ้าย้ายไปเพราะว่าเขามี มีครอบครัวมีอะไรอยู่ที่นี่แล้วไง เขาจะย้ายไปอยู่ที่นู่นก็คงเป็นไปไม่ได้เขาก็คือต้องต้องอยู่ที่นี่ ก็เลยก็เลยเขาก็เลยคิดว่าอ่าทำที่นี่แหละนะครับ อ่าทำที่นี่ คือจะให้มูฟไปอยู่ที่นู่นมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เขาก็คงต้องต้องไม่ไปนะครับเขาคงไม่ไป ก็เลยตัดสินใจอยู่ที่นี่นะ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับก็เห็นกันอยู่เนาะ อ่า ทำยังไงได้ล่ะนะครับคุณธนรงค์นะครับสวัสดีครับผม ทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ บอกได้เลย ของฝนกระหน่ำใช่ไหม เห็นไหมชัดเจนไหม เอฟ ซี อ่า ก็พยายามบิดเบือนกันไปนะครับเอออันไหนจริงอันไหนเท็จนะ เราก็สังเกตดูเอาเองแล้วกันนะสังเกตดูเอาเองแล้วกัน อืม ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่า จะไปเอากล้องไปขายเหรอ <laughs> ขายจะได้เท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี นะ เออจะเอาของจกนาไปขายมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าปัจจุบันนี้นะ เอฟ ซี แอดบอกตรงๆเลยนะ กล้องสมัยโบราณนะถ้าซื้อเก็บนะซื้อเอาไว้เป็น เป็นไอ้นี่นะ ซื้อเก็บซื้อเอาไว้อ่า เอาไว้โชว์เอาไว้ดูอย่างเงี้ยมันก็โอเค นะแต่ว่าเขาคงไม่ลงทุนซื้อเอาไปโชว์เฉยๆไม่ใช่ ปัจจุบันเนี่ยแค่มือถือก็ถ่ายแจ่มๆแล้ว นะ เอาจริงๆกล้องใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่เอาแล้ว ปัจจุบันใช้กล้องมือถือนี่ก็แจ่มๆเลย แต่งได้ด้วยแต่งภาพแต่งอะไรได้หมดดีด้วย ปัจจุบันนี้มันคลาสสิกจะตายนะครับไม่ต้องใช้กล้องใหญ่ด้วย เออถามว่าแอดเคยเล่นไหมแอดเคยเล่นมานะกล้องเนี่ยแอดก็คือเป็นช่างภาพมาก่อน เออเล่นชอบเล่นอ่ะ สมัยก่อนเป็น อ่ากล้องฟิล์มเอางี้ดีกว่าแอดถ่ายกล้องฟิล์ม สามสิบหกภาพเนี่ย ฟิล์มม้วนหนึ่งอ่ะ โอ้แพงอยู่นะขายสี่หมื่นโอ้ใครจะไปซื้อไม่มีใครซื้อหรอกแล้วยิ่งเป็นคนบ้านนอกด้วยนะ แอดว่า เขาจะไปซื้อไปทำไม เออมันแพงขนาดนั้นถูกไหม แอดคิดว่า ใครจะซื้อซื้อไป ถ้าซื้อสี่หมื่นเนี่ยซื้อไอ้ซื้อโทรศัพท์ราคาแพงๆดีกว่าไหม เออโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆราคาแพงๆเนี่ยสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ย เออ ที่หมุนเหรออันนี้ไม่หมุนนะ อันนี้ไม่หมุนบับเบิลบีไม่หมุน เน็ตนี้ที่นี่โอเคอยู่ อ่า คือคือพูดง่ายถ้าสี่หมื่นเนี่ยซื้อซื้อมือถือเนี่ยโอ้ work ด้วยมือถือได้ทุกอย่างใช่ไหมทั้งโทรทั้งเล่นทั้งอะไรได้ทุกอย่างทั้งทั้งแต่งภาพได้ด้วยปัจจุบันนี้แต่งภาพสวยๆเลยถ่ายรูปสวยๆเลย อ่า เทลง tele มีหมดมีกล้องทุกอย่างมีกล้อง tele มีถ่ายเบอร์หน้าชัดหลังเบอร์มีทำได้หมดเลย เอฟ ซี เอ่อกล้องมือถือปัจจุบันเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ย work มาก ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวนั้นตัวนั้นถ่ายถ่ายรูปได้อย่างเดียว <laughs> เออทำอย่างอื่นไม่ได้อันนี้ทั้งโทรทั้งเล่นเน็ตทั้งทำอะไรได้หมดเออเห็นไหม มันชัดเจนดีกว่า เอาบอกตรงเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นกันแล้ว คือคนที่จะทำพวกนั้นน่ะคนที่จะถ่ายพวกนั้นนะ เขาต้องเป็นมืออาชีพจริงๆอ่าลงทุนเป็นมืออาชีพจริงต้องมีกล้องซูมนะครับต้องมีกล้องมีไอ อ่า มีมีกล้องหลายตัว อ่ามีเลนส์มีเลนส์หลายตัวมีทั้งเลนส์ซูมนะครับเลนส์ tele มีทุกเลนส์หลายเลนส์ ถ้าจะถ้าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าจะเป็นอาชีพ ไปรับถ่ายงานอย่างงานแต่งงาน หลายๆงาน แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่จำเป็นมือถือก็โอเคที่สุดแล้ว <laughs> แต่งภาพได้ด้วย เออ อะแต่งภาพได้ด้วย เออว่างั้นเลยแต่งภาพดีสวยด้วยเอาได้ทุกอย่างนะฮะไปลบตรงไหนก็ออกได้หมด เอาไปเอาไปตั้งตรงไหนก็ทำได้ ปัจจุบันแล้วก็เก็บข้อมูลได้เยอะด้วย อ่าเห็นไหม มันไม่เหมือนกล้องรุ่นเก่า เอฟ ซี กล้องรุ่นเก่าไม่ work โอ้โหกล้องแอดเคยเล่น หลายตัวนะครับพวก อ่า Canon นะครับอ่า Canon ก็เล่นนะครับอ่าโคดักอะไรพวกนี้เล่นหมดแหละนะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ยตั้งแต่รุ่นใช้ฟิล์ม จนกระทั่งมาใช้อ่า เอส ดี card อ่าเห็นไหม ทุกอย่าง อ่าแต่แต่ปัจจุบันนี้ก็มือถืออันเดียวจบคราวเดียวแล้วซูมได้ดีด้วยปัจจุบันนี้ก็ซูมได้เยอะด้วยถ้าตัวแพงๆหน่อยนะซูมโอ้โหซูมซูมดวงจันทร์มาได้ <laughs> เออซูมดวงจันทร์มาได้เอาง่ายๆแล้วกันกันสะเทือนกันสั่นกันอะไรทำได้หมดอ่ะปัจจุบันนี้ดี แต่แอดว่าเขาจะขายไม่ได้หรอกยังไงก็ขายยากแอดบอกได้เลยถ้าราคาแพงๆเนี่ย คุณซื้อมาเป็นแสนแต่คุณขายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่หรอก อืม สวัสดีครับผมนะครับ ปีศาจแดงนะครับ อืม ใช่ครับผม นั่นแหละ เอฟ ซี นะครับ ได้ก็ก็ว่ากันไปแหละเขาจะขายก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานะครับเออแต่แอดว่าขายยาก ราคามันถ้าเขาซื้อไว้โชว์นะ ซื้อไว้ก็ไม่ได้ไปทำอะไรใครหรอกมันซื้อไว้ก็เอาเหมือนเอาเงินไปวางไว้เฉยๆไปทิ้ง อืม ถ้าราคาสี่หมื่นไปซื้อมือถือตัว top top อ่ะนะเอาตัว top top เลย อ่าตัวแพงๆ top top อ่ะโอ้โห work มาก บอกตรงว่าจบจบตัวเดียวเลยตัวเดียวจบทุกเรื่องจบทุกอย่างด้วย เออ ดีด้วย ใช้งานได้หลากหลายด้วยเพียบเลย อ่าเล่นทุกอย่างได้หมดอยู่ใน ดูหนังฟังเพลงอยู่ในนี้หมดเลย <laughs> เล่นกงเล่นเกมเห็นไหม โอ้ปัจจุบันนี้มันครบเซตอ่ะเออครบทุกอย่าง อันนั้นมันทำได้อย่างเดียวไง อ่ะ มันมันยาก ปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วน้อยมาก ต้องต้องมืออาชีพจริงๆเขาถึงจะเล่นมืออาชีพจริงๆอย่างพวกไปถ่ายงานใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์เยอะนะไปถ่ายไม่ใช่ว่า แอดซื้อแอดซื้อแฟลชมาต้องหมื่นหมื่นกว่าบาทนะเฟิร์ดแฟลชของมันน่ะ เฉพาะแฟลชอย่างเดียวเป็นหมื่นเนี่ย คิดดูอะไรกัน อ่า เฉพาะแฟลชนะ แฟลชก็ปรับแสงปรับอะไรได้หมดอะทำได้หลากหลายเหมือนกันแต่ว่ามันก็เฉพาะของมันคือมันเอามาเฉพาะส่วนเฉพาะงานของมันจริงๆ เอ่อ ใช้งานของมันจริงๆไม่ได้ไปใช้อย่างอื่น อย่างนี้เราก็พอเพียง เออพอเพียงแล้วมือถือนี่ถือว่าโอเคแล้ว ไม่ต้องอะไรพิถีพิถันนะ ใช่เสื้อผ้าขายยากอยู่แล้วแอดบอกได้เลยยากปัจจุบันเนี่ย ถ้าคุณทำขายของนะครับถ้าคุณอยากจะขายดีคุณต้องขายของแบบ ไม่เหมือนใคร อ่ะ หนึ่งละไม่เหมือนใครขายคนละสไตล์คุณขายของเหมือนกันแต่คุณ ใช้การเล่นหน้า กล้องเนี่ย ใช้สไตล์คนละอย่าง อ่ะสมมุติ สมมุติขายของเหมือนกันแต่คุณขายเหมือนเหมือนกันก็ไม่มีอะไรแปลกแตกต่างก็อาจจะขายไม่ดี เออก็เป็นไปได้ อ่าถ้าลองคุณแต่ง เป็นลิเกหมอลำสินะแต่งตัวหมอลงหมอลำแล้วก็ร้องเพลงขายของคือสร้างความแตกต่าง อ่าสร้างความแตกต่างสิ ก็อาจจะขายดีก็ได้ นะหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องขายของที่เขาไม่ขายกันไม่มีของอื่นที่ขายนอกจากเขาคนเดียวเนี่ยโอเค คุณจะขายดีเพราะว่าคุณมีเจ้าเดียว เอ่อในประเทศอย่างเงี้ย ขายดีเลยเพราะไม่มีเจ้าอื่นมาแข่ง เอ่อแต่ถ้าว่าขายทั่วๆไปเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะมันก็ขายได้หมดแหละ ทุกคนก็ขายเป็นขายได้เพราะเผลออาจจะถูกกว่าด้วย เห็นไหมอาจจะถูกกว่าด้วย นี่แหละ เอฟ ซี นะ ปัจจุบันเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยคนมันตกงานกันเยอะ เอฟ ซี ตกงานกันเยอะแล้วมันก็พอจะมีทุนบ้างถูกไหมมันก็ขายของกันมันจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ใช่มันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรมันก็ขายของกันขายนู่นขายนี่ขายทุกอย่าง เออทำงานก็ก็ ส่วนทำงานนะขายของก็ขายของทั้งทำงานไปด้วยขายของไปด้วยก็มี อ่ะก็มีก็ทำได้หลากหลาย เห็นไหม